ใส่เสร็จแล้วนะครับอีกคันที่ได้เมื่อกี้ ไปดูคันต่อไปกันเรา โอ้โอ้จะล้มจะล้ม โอ้คันนี้ก็กินนะครับนี่ ตึงอยู่นะครับ ดึงไปทางซ้ายดึงไปทางขวานะครับ โอ้ นี่ครับ ถ้าเป็นงูงูกัดตายแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ถ้าเป็นงูงูกัดตายไปแล้ว ส่งเพื่อนกัน โอ้ย ถ้าเป็นงูงูกัดตาย
กินง่ายๆอย่างเงี้ย
แล้วก็2 ขีด
ใหญ่ซะด้วย <laughs> ใหญ่ซะด้วย
โอเคครับคันนี้กินนะครับปล่อยก่อนดูคันนู้นก่อนดิกินป่ะ
เบ็ดกี่คันเนี่ย
15 คันมั้ง
ปักแค่15 คัน
อันนี้อ่ะเฮ้ยคันนี้ก็ตึงดำเลยคันนี้ ดูดิมันนอนตายให้ป่ะ
ไม่มีอันนี้ไม่มี
อันนี้ตึงเป๊ะเลยนะ อยู่เนี่ยไอ้ตึงตึงเป๊ะ
นี่ตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ย ดึงไปใต้หญ้าทำไม
ไม่รู้อะสาย100 ปอนด์นะอยากเห็นนะ
ดึงไปใต้หญ้าแน่เลย
รวมจังเลย
ฮะ
รวมโบกเลย
ก็อาจจะ
โอ้โห
ก็เรียบร้อยได้อีกตัวเฉย
ลูกมันครับท่านผู้ชม นี่ โอเคครับถือว่าได้ฮะ
ก็ถือว่าได้แต้ม
กี่คันวะเนี่ย6-7 คัน
7
ได้กินทุก
เฮ้ย 6 คันได้5 ตัว
คันเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปก่อน
เอาปิดไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็
ได้กูปิดไปแล้วนะ
ตามกันต่อครับยัง โอเค โอเคครับ คันนี้นะครับอีกคันที่7 7หรือ8ไม่รู้ กินนะครับนี่ อุ้ยโฟมรุดหรือวะ ตึงเป๊ะเลยท่านผู้ชม ดูครับ แม่ฟังเสียง ตึงเป๊ะเลย เดี๋ยวปลาอยู่ไหม
ไปไหนไปไหน
ไปทางนู้นวะ นอนอืดปะวะ
ค่อยๆดิโอ้โห
100 ปอนด์ดึงให้อืดไป อยากเห็น
ไม่กลัวคาดเลยคุย พูดคำหยาบออกยูทูบได้ไหมเนี่ย
ครับพูด
<laughs> โอ้โหเรียบร้อย
นี่
ยังไม่ตายยังไม่ตายตายปะตาย
ตายแล้ว
โอ้โหไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
ยังไงใส่บ็อกเซอร์ละเบ็ดนะครับ นะฮะไซส์กำลังดี2 ขีด 2 ขีดกว่า
3 ขีด ตัวเนี้ยได้
โอเคครับ อันนี้ก็กินเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ขนาดเรามาปัก ตามรอยเขานะครับ มาที่หลังเขา ปักไปก่อนแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่ามีคนปักไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังได้ตัวอยู่นะครับ สูตรใครสูตรมันนะฮะ โอ้ ตอนนี้เอายากครับ ยาวเกินไป โอ้โห
ปลาช่อน
ปลาช่อนครับ ไม่ใช่ปลาไหลครับ อ่ะโอเค ช่อนกระช่อน
พอได้
ครับ
ดูยุงดูยุง ให้ดูยุง โอ้โห
ครับอันนี้เราก็มาละ ที่ที่สองนะครับ ถ้าจำได้นะครับ ว่าอีกคันนี้ มันกินไปแล้วนะครับเราได้ตัวไปแล้วนะครับ อีกตรงเนี้ย อันนี้คือรอบสองนะครับ มันก็ยังกินอยู่นะครับ แต่ปลาจะอยู่ไหมเอ่ย ต้องมาคอยดูครับ โอ้อยู่ครับอยู่นี่ อยู่ครับ อะไรครับ นี่ฮะ ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับตอนนี้ เพิ่งกินนะฮะ รอบสองนี่มาคนเดียวนะครับ ครับ อีกคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่มากินไปแล้วเมื่อตอนหัวค่ำที่ละทีแรกนะครับ อันนี้เราละรอบที่สอง โอ้จะอยู่นะครับ โอ้อยู่ครับอยู่ อ๋อ อะไรอีกแล้ว นี่ครับ นี่ตัวเล็กหน่อย โอเคครับผมถือว่าได้ตัว ตามต่อครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้านะครับ วันนี้นะครับ มาละตอนเช้า ดูดิครับน้ำขึ้นเยอะมากเลย ดูครับ เพราะว่าน้ำตรงที่บอกว่ามะขวานะครับตรงนู้นมันเข้านะครับ น้ำในคลองของนู้นมันเข้ามา คืนเดียวดูดิครับ จากที่เราปากกันตอนนู้นนะครับ ขึ้นดูดิเบ็ดเบิดลอยไปเลยนะครับ แต่กินนะวันนี้กินนะฮะ มีรอยกินอยู่ จะได้ไหมนะครับ เรามาลุ้นกัน ไม่ได้ครับ ครับที่เราละมานะฮะ กินก็ทุกคันเลยนะครับแถบเนี้ยแต่ไม่ได้นะครับ คันนี้ก็กินนะฮะดูจะได้เปล่า มา โอ้โอ้โอ้มีตัวดึงเว้ยเอาอยู่ปะ ตัวไม่ใหญ่ตอนนี้ โอ้เราดีนี่หว่า นี่ครับผม ตัวเด็กอยู่เอ่ย โอ้อยู่ครับอยู่ ใต้บ่อนี่เลย นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวกำลังกินครับ ตายตัวนี้ ไป อันนี้ไม่กิน อันนี้กินนะครับ อยู่ครับผม ถ้าใครจำได้นะครับ อีกคันนี้นี่ กิน3เที่ยวเลยครับ ละ3ครั้งก็กิน3ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่3ก็ตอนเช้าก็กินนะครับ เนี่ย ดูที่อยู่ไหมครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหม โอ้อยู่ครับ กิน3ครั้งแล้วก็อยู่3ครั้งเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค เหลืออีกไม่กี่คันแล้วครับ ครับแล้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานรวมวันนี้ก็ได้ 14-15 ตัวนะครับ ก็ถือว่าพอใช้นะพอใช้ได้นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ตัวกำลังกินนะครับ นี่ครับผลงานเรา นี่นะครับ 14-15 ตัวนะครับ แล้วก็นี้ครับเป็น เกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ พอดี ปลาในถังนี้ หลุดลงไปในบ่อแล้วนะครับ <laughs> ลงไปวางใกล้กับบ่อลงไปในบ่อแล้ว ไปเยี่ยวไป ฉี่แป๊บเดียวเองครับ กลับมา พวกแหกดากไปแล้ว ตัวเดียวกันครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ครับผมไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย